มาทีนี้พร้อมนะคะ พร้อม ตัดตัวนี้ก่อนไหมคะ
เดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่าง
ทำไปตัวอย่างก่อน
ทำไปด้วยกันทำไปด้วยกันเด้อ
ทำด้วยกัน
ทำไปพร้อมกัน
ทำไปพร้อมกัน
โอเค นะให้มองเห็น ให้มองเห็นพร้อมกันเลยนะคะ ต้นเล็กต้นใหญ่สองต้น <coughs> คู่ขนานกัน
ทำไมต้องมีมีดสองอัน นะครับหนึ่งอันนี้ปาดตอ
อ่า
เพราะตอมันขนาดใหญ่นะครับ
อ่า <laughs>
อันนี้ปาดหน่อ
อุปกรณ์แน่นมากนะคะ
นะครับ
<laughs>
อันนี้ก็ได้
อันนี้เทียบกัน
เราอุตส่าห์ไปซื้อมานะคะ ยี่สิบบาทเราเพิ่งไปซื้อมานะคะ
นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ได้นะครับ
อ่า
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
เพื่อทำความสะอาดมีดกรณีมีดคัตเตอร์จะมีน้ำมันนะครับ
อ่า ค่ะ
เสร็จแล้ววิธีการง่ายๆนะครับอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้ นี่ครับทิชชู่
กระดาษทิชชู่ค่ะ สำหรับทำความสะอาดนะคะ แอล อ่า มีแอลกอฮอล์ อ๋อ เหมือนกับแอลกอฮอล์ที่เราฉีด ฉีดป้องกันโควิดช่วงนี้ค่ะ
แอลกอฮอล์ล้างแผลนี่แหละครับ
อะไรแอลกอฮอล์เดียวกันเลยค่ะ
เสร็จแล้วก็เช็ดครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้จริงไหมคะที่เขาบอกว่าเป็นหมอ หมอ หมอ cactus <chuckles> ทำการผ่าตัดเหมือนกันเลย
ใช่ครับเพราะว่า
อ่า
ต้นไม้คือสิ่งมีชีวิต
อ่า
เขาก็มีชีวิต เขาก็ ติดเชื้อได้ง่าย
อ่า
นะครับ
อืม
โดยหลัก
โอเค
เสร็จแล้วก็
ไอ้ต้นเล็กใช่ไหมคะ ตัดได้เลยนะคะ
เดี๋ยวสักครู่
สักครู่นะคะ
รอให้แอลกอฮอล์มันแห้งก่อนนะครับแล้วก็
<laughs> ตัดได้เลย ได้เลยนะคะ
คือจริงๆเราต้องดูหน้าไม้ด้วยครับสมมุติต้นนี้
อืม
ก็อาจจะไม่สวยนะครับ
อืม อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ก็ได้
โอเค
อันนี้ดีกว่า
อันเนี้ยมันใหญ่กว่าเนาะ โอเค
ใช่
เดี๋ยวเราเอาตอนนี้
เพราะเราต้องดูเลือกว่า หน่อที่เราจะกราฟเนี่ยหน้ามันกว้างขนาดไหนนะครับ
อ๋อ เฮ้ย
ยกตัวอย่างตัวนี้ พี่ก็จะกราฟ
อันนี้กับ อ่า Pink Diamond ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
เนาะ โอเค เราจะได้ลงมือ <chuckles>
อันนี้ ได้อันนี้เอา เอส โอ เอส ครับ Sun Sun of Sepia นะโอเคเริ่ม
โอเค เริ่มเลยนะคะ โอเคนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ
ครับ
ได้ไหมคะ
ปาดให้ตรงๆนะครับ
อืม อ๋อ มีดเราเล็กหรือเปล่าคะ? <chuckles>
เออต้องยืนครับ
อ๋อ
นี่คือครั้งแรกนะครับ ค่อนข้างยาก ถ้าคุณไม่เคยทำ
อา
เห็นไหมครับ
อืม
ไม่ตรงด้วย
ไม่ตรงไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ซ่อมไหมคะ?
ทีนี้
ตัด
ต่อไปทำไมเราเราดูก่อนนะครับ ดูหัว
ค่ะ
กับหน้า
ค่ะ
ต่อนะครับ
แต่ว่าไอ้อะไรนะคะ ท่ออะไรนะ ท่อน้ำเลี้ยง
ท่อน้ำเลี้ยง
ท่อน้ำเลี้ยงมัน มันเล็ก ๆ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ?
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
อันนี้ เห็นไหมครับท่อน้ำเลี้ยงจะเป็น จุดเล็กๆนะครับ
อืม
เสร็จแล้วก็อันนี้
ตรงตรงหรือยังคะนี่ ได้ ได้อยู่ใช่ไหมคะ?
ยังครับยัง
เรา
อันนี้ขอปาดเพิ่มเพราะว่ามัน ท่อน้ำเลี้ยง น้อยมาก
อืม
นะครับ
อันนี้ อันนี้
ปาดออก
อันนี้ปาดอีกไหมคะ?
อ่ะทีนี้ ปาด
อ๋อ ด้านข้างเลยนะคะ
เดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับ ไม่ต้องเยอะครับไม่ต้องเยอะ
อืม อืม ตรงไหมคะ? เอ๊ะ โอ้ หนามมันคมนะคะ อันนี้ตอ ตออะไรคะ?
สามเหลี่ยมครับ
ตอพันสามเหลี่ยม
ไม่ค่อยสวยครับ
อืม โอเค ครบสี่ด้านค่ะ
แล้วก็มาดูครับว่ามันตรงไหมถ้าไม่ตรงเราก็ปาดปาดทีเดียวนะครับ
อืม
อา ครั้งนี้ทีเดียวเนาะ
ให้ขาดไปเลย
โอเค ปาดทีเดียวเลยค่ะ
เบี้ยวเบี้ยวก็เดิม
ยังไม่ตรงครับ
<laughs>
โอ้
เราต้องเล็งครับ ต้องเล็งตอนปาดนั่งลงด้วย
อันนี้ผิดนะปาดทางเนี้ยต้องปาด
นั่ง
ทางนี้ไหมคะ?
ออกข้างนอก
ต้องปาดออก
ปาดเออ
หาออกนอกนอกตัวใช่ใช่ครับถูก
มันจะได้มีแรงไง มันจะได้มีแรงอืม อืม
ดีขึ้นไหมคะ?
ดีขึ้นครับโอเคตรงแล้ว
โอเคค่ะ ตรงแล้วใช่ไหมคะนี่?
ตรงแล้วครับตรงแล้ว
อ๋อ ค่ะ
โอเคนะครับ
อา เราจะใส่ Pink Diamond นะคะ ดูหน่อเรา อยากจะบอกว่าดอกสวยมาก หน่อสวยมาก
ทำไมเราต้อง ตัดให้ตรงแล้วก็ตัดครั้งเดียว
อืมเพราะว่า
เพราะ ถ้าเราไปค่อยๆเหมือนหั่น นะครับ มันจะเกิด
มันตรงหรือเปล่าคะนี่?
มันจะเกิดรอยไม่สันตรงครับ ต้องนั่งต้องนั่งเล็งครับเอียงนะครับ หน่อมันจะไม่ตรงนะครับกับฐานมัน
อืม ค่ะ
นะกับก้นมันตูดมัน
อืม
นะครับ เล็งก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเอาไปใส่ครับ
ค่ะ ลอง
เพราะ
อืม
เดี๋ยวมันจะเกิดแผลตรงนี้
อ้าว เหรอคะ?
มันจะไม่เรียบ ถ้าอ่ะเดี๋ยวเอาให้มันถูกต้องเล็งเล็งก่อนนะครับ
อืม
เล็งเสร็จแล้วก็ปาด
เบา ๆ
เราดูแล้วว่าปาดแล้วตัดให้ขาดทีเดียวเหมือนกัน ทำไมต้องใช้คัตเตอร์ ทำไมต้อง คม
อืม
เพราะต้องปาดทีเดียวแล้วเรา
ปาดทีเดียว
อืม
ก็มาดูครับว่า เราปาดตรงไหม
ท่อน้ำเลี้ยงตรงกันไหม โอเค นะ
อันนี้ตรงนะครับ ถือว่าสวย
อืม
ถือว่าเราปาดก้นได้โอเคแล้ว
อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ เราหวงต้น
นี่
หน่อเราจังเลย หน่อเราสวยๆ
การตุงดูตรงนี้มันจะมีท่อน้ำเลี้ยง
ค่ะ
ที่วิ่งมา
ที่เป็นด้านข้าง
ที่มันจะออกมาตรงตรงตามันเนาะ
อา
นะครับ อันนี้ก็ติดได้ เราวางยังไงก็ติด
อา อ๋อ เพราะมันจะ มันจะสามารถแบบเหมือนส่งอาหารไปได้ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่เฉพาะตรง ตรงจุดตรงท่อตรงกลาง
ใช่ครับใช่
อย่างเดียว
ถ้าเราปาดมา
โอเคนะคะ
ลองดูครับ
เอานะ เอานะคะ ทีนี้เรา ดู
เล็งก่อนครับเล็งก่อน ไม่ครับ อันนั้นเฉียงตรงมือต้องตรงครับ
ให้สบายใจค่ะ อา นะคะ ใช่ไหมคะ?
อ่า ประมาณนั้น โอเค เยี่ยมครับ
นะคะ โอเคเนาะอา
ได้ครับเยี่ยมเยี่ยม
อา นะคะ เห็นไหมคะ เราเสียดายมากเลยนะคะ ด้านล่างเราที่โดนตัดไปสีชมพู <chuckles> วางได้เลยนะคะ
ครับ
อา มันเหมือนมันเอียงหรือเปล่าคะ หรือมันเป็นแบบนี้ ทรงเป็นแบบนี้เนาะ
ครับ
โอเค
เน้นท่อน้ำเลี้ยงให้ตรงไว้ก่อนเด้อ
โอเค
นะครับ ดูยังไงท่อน้ำเลี้ยงก็คือดูจุกมัน
ค่ะ
ถ้าตรงแล้วก็ เอาแบบ ที่ถูกนะครับ ถ้า เรายังไม่ใช่มืออาชีพเนาะ อันนี้ก็มือสมัครเล่นเหมือนกันนะครับคนที่สอนเนี่ยนะครับ
อืม
คือเราก็พับทิชชู่ ให้มันเหมือนให้มันได้กับหน้าไม้
อืม
นะครับ อันนี้คือวิธีการหนึ่ง
อืม
อันนี้จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ไม่ต้องกดแรงนะครับ ครั้งแรก ให้ยึดไว้ก่อน
อืม
นะครับ ยึดให้ไม่หัวมันเคลื่อน
อืม
ไม่ต้องกดแรงนะครับ ครั้งที่สอง ไอตัวซ้ำนี่กดได้ดูมือนะครับ นิ้วโป้ง
ค่ะ
นะครับ วางทาบกด ทีนี้กดแรงได้ครับ แต่ไม่ต้องกดแรงมาก คือดูน้ำหนักมือว่าไม้มันจะไม่ช้ำ
อืม โอเค
นะครับ เพื่อไม่ให้หัวไม้ช้ำ หรือตอช้ำนะครับ นะครับ วิธีการ ไม่ยากครับ ถ้าเราเคยทำ ง่ายนิดเดียว
อืม
อันนี้กดได้นะครับ เพราะหัวไม้มันนิ่งแล้ว
ค่ะ
เรากดให้ตึงมือ
อืม
แล้วก็เรียบร้อยครับ
โอเคนะคะ มาทีนี้มาติด Pink Diamond เรานะคะ จึ๊บนะคะ
สองแผ่น สองแผ่น
เดี๋ยวไปนะ
โอ้ยเทีย
อืม
ครับ
พับอีก
พับอีกพับอีก
<laughs> ตัวช่วยเยอะมากนะ
ไม่ครับ
โอเคไหมคะ
พับแบบนี้พับนี้ดูหัวไม้นะครับ
อืม
ทำไมต้องรองหนึ่งป้องกันความชื้นนะครับทิชชู่สองก็คือ
ค่ะ
ไม่ให้ ไม่ให้สกอตเทปติดหัวไม้
อืม โอเค
สกอตเทปแปะ
อืมไม่ตรง
สั้นไปนิดนึง
ติดไม่ตรงนะคะไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
วางเลยนะคะ
อ่าโอเค
วางเลย
อ่าต้องอย่างนั้น
อืมแต่อืมไม่ต้องแรงมากอืม
อ่าคือยึด
อืมไว้ก่อน
โอเค
โอเคทีนี้กดได้
ค่ะ
ยาวกว่านั้น
อืม
ระวังมีด
อืม อืม
อืม
ไม่ได้
สองอันพอไหมคะ สามพอเนาะ
ยังไม่ถูกวิธีครับ
ห้า
ยังไม่ถูกวิธี
จะรอดไหมคะ Pink Diamond เรา
ไม่ใช่ คือ นิ้วโป้งครับอย่ากลางโอเค
นิ้วโป้ง อ่ากดลงไปเลย
อืม
ถ่ายนิดนึง โอเค
อืม
เข้ามาอีกนิดนึงครับ คือเราดูหัวไม้เป็นหลัก
อ๋อ
แปะลง
ไปลง
แล้วกดเอานิ้วโป้งไล่ลงไปครับนิ้วโป้งกด
อ่า
กดจากบนลงล่างไป
ไล่ลงไป
โอเค
กดลงไป กดแล้วก็รูดเลยครับ
โอเค
ย้ำอีก ย้ำอีกย้ำอีก
ประมาณห้าไหม
อันนี้กดแรงนิดนึง นะครับ
โอเคไหมคะ
ให้ตึงมือครับ
ตึงมือ
ครับ ทำไมต้องกดแรงไม่ให้หัวไม้มันดีด
อืม
อืม
ถ้าหัวไม้มันดีดมันก็จะไม่ติด
โอเค
มันก็จะเน่าตาย ทีนี้ด้านนี้หมุนนะครับ
ค่ะ
อย่าหมุนมือ
อืม
ต้องหมุนต้นไม้
อืม
นะ
อืมเอาละครับตอนนี้กราฟหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
<laughs> ต้นแรก
สี่หกเจ็ดอ่ามีแปดต้นเอาจะรอดกี่ต้น
ต้นแรกเลือกเลือกต้นสวยด้วยนะครับ
ต้นแรกเลยเออ
จะรอดกี่ต้นนะวันนี้แปดต้น
ไม่แปลกครับ
โอเค
ผมครั้งแรกกราฟสิบสองต้น รอดสองต้น
โอเคนะคะ น่าจะเรียบร้อย Pink Diamond เรา ต้นสวยๆของเรานะคะ มารอชมหลังจากเราแกะ แกะกระดาษ กับแกะเทปใสนะคะ
อีกอีกกี่วันกี่อาทิตย์
อีกห้าวัน
เอาทีอาทิตย์หนึ่งนะอาทิตย์หนึ่ง
เรา อ่า
กันกันเหนียวกันเหนียวอาทิตย์หนึ่ง
ให้อ่า อ่าเจ็ดวันก็ได้ อ่า เจ็ดวันเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปนะคะ ตอนแกะนะคะ ว่าต้น Pink Diamond เรานะคะ อ่า ที่เราต่อกราฟนะคะ จะเป็นแบบไหนนะคะ รอชมในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่โต้งนะคะ ที่ให้คำแนะนำสำหรับการต่อกราฟในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่
อ่า
อาจจะอิ่มอิ่มบวบบวบ
ต่อแบบนี้คือต่อที่ใช้ได้นะคะ ต่ออิ่ม
แน่นแน่นเนื้อ
อันนี้คือเราต้องต้องเอาตอมาลงกระถางเพื่อให้เกิดรากก่อน มีรากก็ยังคะ
ได้ ได้ทั้งสองอย่าง อันนี้มีแล้ว
อ๋อ หรือเอาตอตอแบบไม่ไม่มีรากก็ได้เหรอ
แต่ มีแต่มันต้องเป็นตอสมบูรณ์ เดี๋ยวจะให้ดู
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้คือตอที่มีรากแล้วนะคะ อ่า นี่ตออิ่ม สามารถทำการกราฟได้เลย อ่า นี่เมื่อกี้ที่เรา ตัดหนามนะคะ ใช้กรรไกรตัดหนาม ตัดหนามเพื่อเวลากราฟจะได้กราฟง่ายเนาะ แล้วก็อ่า อย่างที่สองก็คือเวลาถ้าบังเอิญเราติดเทปใส ถ้าหนามโผล่โผล่ขึ้นมาก็หมายความว่าเอาหน่อเราติดแล้วนะคะ เวลาเรากราฟเราจะวางไว้บน บนบนต้นต้นต่อแบบนี้เนาะ อ่า หน่อเด็ดสดนะคะ มีสองสายพันธุ์ก็คือ Pink Diamond คือตัวนี้นะคะ อันนี้โดน โดน โดนตัดหนามแล้วนะคะ เพื่อให้ชำไม่ใช่ เพื่อให้กราฟง่ายนะคะ อันนี้พันธุ์อะไรนะคะ
โรสเจม
โรสเจมนะคะ อันนี้หน่อโรสเจมสวยมากเหมือนกัน